I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul ครับ วิหารที่ถูกลืม ที่หายไปหายไปไหนมา หายไปพักเสียงมานั่นเองนะ จริงๆมันทำคลิปวันละ3คลิปมันก็ไม่ค่อยไหวไง เสียงมันจะไม่ค่อยมีนะทุกคนนะ อ่ะแต่เมื่อเรียกร้องมาก็เล่นได้นะครับ จริงๆผมเล่นไปนิดนึง <laughs> ไม่ได้เล่นไปเยอะแต่ว่าอัดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปแมปนี้หน่อยไหมไอแมปที่มันมาใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามาใหม่กี่วันแล้ว ไอวิหารที่ถูกลืมเนี่ยครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นธาตุไฟ แต่ถ้าเราเอาน้ำแข็งไปสู้ น้ำแข็งแพ้แน่ๆเพราะว่าน้ำแข็งแพ้ไฟเนาะมันก็จะละลายเป็นน้ำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอจัดของก่อนละกันนะครับ วันนี้มาเล็กๆน้อยๆไม่แน่ใจว่ามันจะง่ายเหมือนกับตอนที่เราไปสู้กับแว็กนาหรือเปล่านะครับ ถ้าสู้กับแว็กถ้ามันง่ายเท่ากับแว็กนานี่ น่าไปเก็บของฟรีเหมือนกันนะ คือตอนนี้ผม ที่เล่นทิ้งไว้อะคือผมกะว่าผมจะไปที่ ผมลืมชื่อเลยอะไม่ได้เล่นนาน ปราสาท อะไรนะตรงนั้นนะ <laughs> ที่ครั้งที่แล้วที่ผมไปลุยมาทุกคน พระอะไรนะ Forsaken แต่ว่าถ้าเราจะเข้าประตู Forsaken ได้เราต้องไปจัดการไอ้มิโนทอร์ที่มันเฝ้าหน้าบ้านก่อนใช่ไหม เพื่อเอากุญแจ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ คลิปนี้เราไปลุย ไอ้วิหารที่ถูกลืมก่อนแล้วกัน นะ คือว่าแต่ผมครับ กับดักไว้เยอะหรือยังอะ เพราะเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้เล่น ถ้าเราไม่ไปลุยในปราสาท Forsaken เลยอะ เราก็จะไม่มีวัตถุดิบที่เอาไว้ใช้ในการ ทำโต๊ะ ต่างๆใช่ไหม ของบางอย่างมันได้จากตรงนั้นนะ แล้วอย่างหนึ่งที่ทำไมผมถึงไม่ค่อยได้ทำคลิปนะทุกคนพอดี ผมอะ ได้น้องหมามาใหม่แล้วน้องหมามาชอบเห่า แล้วมันชอบเห่าไอ้ช่วงที่แบบกำลังทำคลิปเพลินๆแบบเนี้ยต้องหาว คือต้องหยุดทำคลิปตอนที่น้องมันเห่าไงเวลาพากย์เสียงอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลานั่งเล่นไปเฮ้ยในเกมมีหมาด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะถ้าเสียงหมาก็คือเป็นเสียงน้องหมาบ้านผมนะครับน้องลูกหมา พอดีเพิ่งไปเอามาใหม่ครับเพราะว่าตัวเก่าก็โดนอย่างที่บอกครับว่า เหมือนน้องโดนวางยามา ทีนี้พอเราไปดูกล้องวงจรปิดใช่ไหมมันก็ ฮาร์ดดิสก์ดันเสีย คือไม่รู้เลยนะว่าฮาร์ดดิสก์เสียจนวันที่เราไปเช็คอะ เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องเกมดีกว่าครับ แต่จะบอกว่าน้องหมานี้ช่วยรักษาอาการ panic ผมได้ 20-30% เลยนะ ไปเดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บนึง รู้สึกว่าชุดที่เราจะใช้ในการไปลุยกับ ไอ้ monster ที่อยู่ตรงนู้นนะ ควรจะเป็นชุดหนังใช่ไหม คำถามคือไอชุดหนังนี่คือมันเลเวลไหน เลเวล2หรือเลเวล3คือเรามีชุดเยอะนะ แต่ผมไม่ค่อยกล้าใช้เพราะว่า เผื่อบางทีอ่ะมัน โอ้โห เสียงรถ เผื่อบางทีมันจะเหมาะกับด่านใดด่านหนึ่งไง นี่ผมยังเสียดายกระเป๋าเลเวล3ที่ผมสุ่มได้แต่ผมไม่ได้เอามาใช้เลยอะ ผมรู้สึกว่านะ มันจะมี quest ประจำวันอะอยู่2 quest ใช่ไหม quest แรกมันก็ drop ของธรรมดาอยู่นะ แต่ไอ้ quest ที่2อะ เฮ้ย drop ของหายากเยอะนะ หมายถึงว่าอาวุธหายากแบบเนี้ย อาวุธที่ craft ยากๆอะ กระเป๋าอันเลเวล2ผมก็ได้มาจากอันนี้แหละ กระเป๋าเลเวล3สิ ไม่ใช่กระเป๋าเลเวล2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำ quest เลเวล2ไปด้วยครับ quest เลเวล2อะไรล่ะ quest อันที่2เอาของไปเท่านี้น่าจะได้ไหม เอาผ้าพันแผลไป7อันพอ <laughs> พอมั้ง ถ้าไม่ไหวก็แค่หนี แต่ยังเอาจริงนะตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยสู้กับบอสตัวนี้นะ ไอ้ดาบสีม่วงมันคือดาบอะไรก็ไม่รู้ ลองเอาไปใช้หน่อยแล้วกัน มาประมาณนี้น่าจะพอสู้ได้นะครับ นานๆจะได้ดาบดีๆมาที ไอ้นั่นก็ไม่ค่อยปรากฏเลย ไอ้แท่นบูชา ที่เราสามารถเอาของไปแลกเปลี่ยนกับ ปีศาจได้อะ แท่นบูชานั้นนะ เดี๋ยวนะก่อนหน้าโน้นน่ะ เคยมีคนบอกให้ผมคราฟอะไรนะ แล้วก็เอาไปแลกกระเป๋าเลเวล2อ่ะ ใช่ปะ แล้วก็ลองเอาไปแลกอ่ะ จะได้ของดี อยากลองเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เจอเลย แมปนั้นมันยังไม่ปรากฏอ่ะ สงสัยต้องเอาอะไรสักอย่างไปแลกที่ ค่ายเทวทูตเลือดนะครับ เพื่อที่จะเปิดแมปอันนั้นนะ รถหอยแครงหอยแมงผู้วิ่งผ่านไปอีกแล้ว แล้วคือกินข้าวไปแล้วไง คือผมกินข้าว5โมงเย็น รถมาวิ่งตอน6โมง <laughs> ไปครับ วิหารที่ถูกลืม ระดับ2กะโหลก เฮ้ย ระดับ2กะโหลกก็ไม่น่ายากมั้ง แวกหน้าก็2กะโหลกป่ะ ต้องลองดูก่อนครับ เอาหมดปกติพอ เผื่อแบบตายจะได้มาเก็บของได้นะ ว่าแต่ ยังไงอะเฮ้ยมันมีอะไรอยู่รอบๆด้วยวะน่ะ อย่าให้พวกมันมารวมกันได้ ทำไมอะ นี่เนี่ยฟันไปเลยหนึ่งตัวอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟันแรงมากเลยน่ะ เดี๋ยวนะต้องรีบจัดการไอ้พวกนี้ก่อนครับ เฮ้ยทำไมไม่โจมตีลูกกระจอกอะ ทำไมไปโจมตีบอส หรือว่าถ้ามันมีวงๆนี่คือเราไม่สามารถโจมเฮ้ยเดี๋ยวบอส warp ได้ด้วย เดี๋ยวเอา อะไรวะ พอ <laughs> พอไปเก็บของคืนจบคลิป ไม่สู้ครับ ถ้าตูมเดียวตายแบบนี้ไม่เอาจ้าไม่เล่นจ้า ใจเรายังไม่กล้าพอ เอาของดีกว่าเอาของขึ้นมา เดี๋ยวรีบเก็บของรีบเก็บของเร็วเดี๋ยวตุยอีกรอบนึง โอ้ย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 นี่ ผมว่ามันต้องใช้อาวุธที่แบบ เหมาะกับธาตุมันอะ โอ้ย ยังไงยังไง นี่มัน warp มัน warp ได้อะ เอาผ้าพันแผลมาก่อนวางผิดด้วยนะเมื่อกี้ เอ้าไอตอนแรกไอตัวนั้นมันตายไปไม่ใช่เหรอมันมี4ตัวเหรอ จะตายรอบสองไหมเนี่ย ขอฟันหน่อยนี่แน่ เอ้าทำไมมันเอ้าเป็นอะไรอะ โหแล้วมีแบบนี้ โอเคไม่สู้ครับ เราไม่เล่นด่านนี้แน่นอนนะ ใครเล่นเล่นไปเลยครับผมไม่เล่น กลับบ้านจ้า ไป Dungeon Forsaken ยังจะดีกว่า เราน่าจะยังสู้ไม่ไหวนะโอเคทุกคนคลิปนี้ มาให้หายคิดถึงนิดนึงเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ
นะโมพุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยนะโมพุทโธธัมโมสังโฆรวยรวยรวยองค์พระจงเปิดโชคชะตาจงบันดาลส่งเงินทองมากมายมาให้ฉันใช้ที